สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่หมกมีเคล็ดลับดีๆ เรื่องค่ะเพื่อนๆไม้ดอกของเรานะคะลำต้นใหญ่แข็งแรง มาดูดอกค่ะเพื่อนๆดอกใหญ่ๆแบบนี้นะคะ น้องกำลังติดดอกตึมเลย วันนี้แม่หมกก็จะพาเพื่อนๆมาบำรุงด้วยสูตรง่ายๆเลย ไม่ต้องยุ่งยาก น้ำซาวข้าวอย่างเดียวเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านไหนนะคะ หุงข้าวตอนเย็นตอนเช้ามาลาดรดลงไปเลยจ้า สูตรนี้นะคะเพื่อนๆ น้ำซาวข้าวอย่างเดียวไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ลดได้ทั้งไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคล หรือจะเป็นบอนสีของเราก็จะทำให้สวยปิ๊งปังพุ่มใหญ่พุ่มโต ใบใหญ่ๆสดๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่เลยจ้า วันนี้เราก็จะลดด้วยน้ำซาวข้าวสูตรง่ายๆกันเลยจ้ะ ลงไปเลย เพื่อนๆอยากให้ต้นไม้ใบสวยใบเงาใบงามนะคะ เพื่อนๆลดด้วยน้ำซาวข้าวทุกวันเลยค่ะ วันต้นนี้นะคะแม่หมก กวักมรกตค่ะเพื่อนๆแม่หมกลดทุกวันเลยนะคะ เวลาซาวข้าวเราแม่หมกก็เทลงไปเลย ซาวข้าวล้างข้าวค่ะเพื่อนๆเทราดรดลงไปเลยจ้า เห็นไหมคะ ใบสวยใบเงาใบงาม แตกกอแตกพุ่มดีจังเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เคล็ดลับดีๆของแม่หมกง่ายๆ สบายๆ ก็จบลงเพียงแค่นี้จ้า สวัสดีค่ะ